ในการวินิจฉัยคดี ยี่สิบเก้าทับสองห้าห้าหก ถ้ามีเวลาไปอ่านมติชนย้อนกลับไปประมาณ สาม อาทิตย์ที่แล้วในวันอาทิตย์ คดีวินิจฉัย ยี่สิบเก้าทับสองห้าห้าหก ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้แหละในปีนี้เนี่ยแหละวินิจฉัยไว้ ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับที่มาของสว วินิจฉัยไว้แล้วนะฮะ มาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมฮะกว่าไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบแปดผมจำไม่ผิด ซึ่งเป็นการยื่นเรื่องโดยคุณบวร ยศสินธรเนี่ย ว่าเป็นการเข้าข่ายมาตรา หกสิบแปด ล้มล้างการปกครองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้แล้วในคดีนั้น แล้วโยนคำร้องนั้นทิ้งวินิจฉัยไว้แล้ว ว่ามันไม่เข้าข่ายมาตรา หกสิบแปด นั้นศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินในรอบนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่บอกว่าเข้าข่าย ถึงแม้ว่าไม่ได้ระบุว่าผิด จริงๆควรจะกลับไปอ่านคำวินิจฉัย ยี่สิบเก้าทับสองห้าหก ที่ตอนนั้นคุณวสันต์สร้อยวิสุทธิ์เป็นประธาน คุณบวร ยศสินธรยื่นเรื่องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเองว่าแก้ไขที่มาของสวไม่เข้าข่ายมาตรา หกสิบแปด แล้วทำไมรอบนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายนมันเข้าข่ายหรือมันไม่เข้าข่าย หลักการต้องมีฮะความความจะเป็นอะไรในที่นี้เนี่ยโดยเฉพาะเป็นศาลหลักการต้องมี